À,
ใส่กล่องเหมือนกล่องแบบนี้ทั่วไปอย่างนี้เหรอ
là lấy đóng gói choนี้ให้แล้วđóng bao
Báo
ใส่ถุง
lấy thùng như
แล้วมีอะไรเป็นห่อเป็นกล่องปิดใส่เข้าไปอีกทีไหม
có cái gì để che đầy cái bao nữa.
à không, cái có gói đấy hút chân không rồi
Đây có
có cái lý rồi
đụt
không lại
lốpเหมือนว่ามันมีเครื่องดูดลม
เครื่องดูดลมก็คือไอ้ตัวนี้
อ่า
เนี่ยตรงนี้ไหมพูดออกแล้วก็ซีล
เป็นสุญญากาศนะ
อ๋อโอเค ก็คือใช้ถุงแบบนี้
ใส่ตรงแบบนี้
มีไหมถุงมีไหม อ๋อแกะมาเลยแกะมาเลย อ๋อโดยใช้แกะมา คือได้โดยใช้ถุงแบบนี้เป็นใส่อย่างนี้เหรอ อ๋อ
อืม
มันเป็นการฝัก อ๋อนี่คือใส่
อ๋อมันเป็นเส้นๆอยู่แล้ว เส้นๆอยู่แล้ว40 คูณ 60 เซน
เอาแกะเลย อ๋อใช้ถุงอย่างนี้
อืม
อ๋อ โอเค
สุญญากาศขายเนาะสุญญากาศ
สุญญากาศครับครับ
ครับแล้วก็มีเครื่องดูดอากาศออก
เขามีเครื่องดูดลมเครื่องดูดให้แข็ง
ดูดลมออกปื๊ดออกมา
ให้แข็งแล้วก็
ขายก็เป็นถุง ขายง่ายๆนะ มีขายด้วยมันน่าจะมีกล่องมีอะไรด้วยนะ ดูดอย่างนี้เดี๋ยวพอถึงเวลาฉีกขายมันก็ ร่วงหล่นแล้วก็มีกล่องมีอะไร ได้
มัน
มีกล่องไหมพี่สายแค่เป็นกล่องไว้ ขายกันยังไงเนี่ยราคานี้
À, bán kilo là bao nhiêu? Một cân á?
Cái này tôi cũng được đoán đi, tôi không ra được tôi chỉ đi tôi đoán đúng.
เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเจ้าของไม่รู้ แต่เห็นว่าphát hiện cho nên khôngรู้
ปกติที่รับเข้ามาเฝ้าที่เนี้ยเขาให้ค่าจ้างเดือนละเท่าไหร่
À, một chủ trả cho một tháng bao nhiêu khi làm việc ở đấy?
15 triệu.
À, đường 60,000 บาท
แล้วเฝ้ากี่เดือน
À, ở đấy coi mấy tháng á, anh làm đấy mấy tháng không?
Làm đây là làm đây là cũng có phim làm bên tôi về thì người ta làm đây tầm khoảng 3 đến
เขาไปไปมานี่รอบนี้เขาเข้ามาประมาณทำงานประมาณ3 เดือน
đến ngày là của mình.
3-4 เดือนประมาณนี้
แล้วพอครบ 3-4 เดือนเนี่ยเดินทางกลับออกไปเนี่ยตอนกลับเข้ามากลับมาทางช่องทางไหน
À, cái chị đi ra vậy đi vô anh đi bằng đường mô, đường bộ hay đường bay?
Đúng rồi.
Đường bộ, đường đi đàn mô, đi đường mô, đường
Đi đường Việt Nam
đi xe ấy.
Lào đi qua Lào,
ผ่านมุกดาหาร
À, phản
หนองคา ย
đi qua Lào.
đi Mục Đa Hàn hay là Nong Khai hay là
Mông.
Mục Đa Hàn hay Nong Khai hay là nhớ cửa khẩu đó.
Cửa khẩu thì đi về chỗ Lào Cai giống như là chỗ nơi không được.
Nong Khai nhớที่ไหนเขาไม่รู้แต่เขาจำไม่ได้
ข้างๆอันนี้ของกลุ่มจัดตั้งบริษัท ข้างๆแค่นครพนมแค่แจ้ง
Đi xe hoa đó hoa.
ไม่มีที่นะ
นี่ห้องอนุบาลพี่
มาชี้ดูดิ ว่าอันนี้คืออะไรชี้ดู
นี่
กล้องเห็นไหมกล้องเห็นภาษา
พี่มา ครับพี่ครับพี่หลง
อันนี้ผิดแน่
ครับ
เข้ามาเข้ามา
โอเค
เข้ามา
อันนี้ผิดแน่มีจังหวะช็อต
นะครับ โอเคเดี๋ยวข้างบนนี่
ชี้อ่ะ ชี้เลย นะ ก็ลักษณะพี่เบสจากมันออกช่อแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้จดแจ้งนะครับ นะครับ ก็เป็นคนต่างด้าวเลย นะเวียดนาม
แล้วต่อไปเลย
ครับ
ยังอ๋อยัง
อย่างนี้เนี่ยตัดเก็บได้เมื่อไหร่
อ๋อโอเคโอเค
ช่อดอก
ที่โมล่า
ต้นนะ
เก็บได้หรือยัง
ต้น
ล่าม
มาได้หมูต้น
ล่ามลองให้เขาสาธิตวิธีการตัดเก็บหน่อย
ถูกวนยินวนยินวนใจเลยบอก
เวลาตัดเก็บสาธิตหน่อย ลองสาธิตวิธีเก็บตัดเก็บยังไงแปล
Cái cắt đó, cắt cắt kiểu đó.
Thì mình cắt ngang với thôi.
เอาวางหลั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 ง
เนี่ย
ลองดูดิ อ๋ออย่างนี้เหรอ
ให้เขาทำเลยให้เขาทำเองให้เขาทำเอง
ปล่อยมือครับปล่อยมือครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอทำ
อ๋อเล่นมือ
ไอ้มือทำไง
ยังไง
มือทำไง
จับเหรอยังไง เวลาทำอ่ะ
เวลาเอามือทำบอกเขาทำยังไง
Cái khi cắt đó lấy hai tay cắt ra.
อ๋อ โอเคก็คือจับตรงนี้แล้วก็ตัด
ค้างไว้ค้างไว้
บอกลองตัดตัวอย่างสักสองช่อได้ไหม บอกว่าลองให้เขาสาธิตวิธีตัดสักสองช่อ ตัดจริง
ตัดจริงเลยตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ลองอยากรู้วิธีการ
Cắt cho hai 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 bông rồi.
ให้เขาทำเองนะให้เขาทำเองให้เขาทำเองให้เขาทำเองเอาดอกข้างบนดอกนู้นดีกว่านั่นน่ะลองดูดิปล่อยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย อ๋ออย่างนี้อีกอันนึงอีกอันนึง
แล้วก็cáiนี้เห็นไหมนะ
แค่นี้เหรอ
มีเครื่องอบ
เสร็จพอได้อย่างนี้มา
แล้วก็เอาไป
ใส่เครื่อง
เข้าเครื่องอบใช่ไหม
แล้วก็
ล่ามแปล
Lấy đưa đi mốt đưa đi sấy à.
Rồi đưa đi vào đây vào nó máy sấy khô đó.
À,เอาไป
Đen đen đi
เครื่องอบ
ใช่
ใส่เครื่องอบโอเค ได้เดี๋ยวให้พี่ถามเข้ามาอินเสิร์ตภาพหน่อยพี่